ก็หลักๆที่แน่ๆตอนนี้ครับคือมีสามคันที่เอามาร่วมทำการแข่งขันมันมีอีกคันหนึ่งอะพี่กำลังทำอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเสร็จทันหรือเปล่า
ครับพี่ ครับผมรุ่น
เพราะตอนนี้กำลังประกอบเครื่องอยู่
ลงลงแข่งขันรุ่นอะไรบ้างพี่
อ๋อหลักๆตอนนี้ก็คือมีคันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นะคือรุ่น Super Max หนึ่งคันอ่าแล้วก็อีกคันเป็น
ครับผม
เทอร์โบยาเกียซิ่ง อ่า
อ่ารุ่น Pro Truck
อ่าใช่ครับอ่าแล้วก็อีกคันจะเป็น
อ่าฮะ
Honda ครับ
รุ่นก็คือในส่วนนี้ปีนี้มีสามคันแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วในส่วนของคันนี้พี่ความพร้อมจากอ่าเราต้องพูดว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เลยนะที่ได้ทำตัวของเวลาได้ค่อนข้างจะเร้าใจมากปีนี้พี่มีความพร้อมกับคันนี้ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้คร่าวๆนะครับ คือความพร้อมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันจะมีส่วนของวันนี้ที่มา test อะคือมา test เครื่องยนต์แต่เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สำรองเครื่องยนต์ตัวจริงอีกตัวหนึ่งคือผมกล่าวว่าเอาเครื่องสำรองมาวิ่งถ้าสมบูรณ์ก็เอาเครื่องตัวจริงใส่วิ่งตอนนั้น
อืม โอเค
เพราะอันนี้คือมา test พวกระบบส่งกำลังระบบช่วงล่างในของระบบเทอร์โบอะไรพวกนี้ครับว่ามันสมบูรณ์แบบไหมอ่าแล้วก็ถ้ามันโอเคลงตัวก็ได้ยกเครื่องตัวจริงมาใส่แล้วก็วิ่งเลย
ครับ ครับพี่สักเจ็ด ห้าได้ไหม
เอ่อก็ถ้าเป้าหมายในทีมงานนะครับ คือถ้า track สมบูรณ์อ่าอากาศได้
ครับพี่
feel คนขับได้อะไรได้ก็หวังไว้ว่าให้วิ่งเท่าเดิมก่อน แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไป
อ๋อ ครับพี่
อ่าแต่เป้าหมายคืออยากวิ่ง เจ็ดจุดแปด เท่าเดิม
ครับพี่
ครับผม
แฟนๆ Souped Up ที่ request มาว่าอยากจะคุยกับพี่เบิร์ดหลักห้าเราก็จัดมาให้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะไปคุยกับทางทีมงาน อี ซี ยู Shop ต่อไปครับ ขอบคุณครับพี่เบิร์ด
ครับผม
สนามนี้ Souped Up ลงประมาณสี่รุ่นครับ
สี่รุ่น
รวมเก่งด้วยนะพี่
นะฮะ
ครับผม
ก็มีทั้ง Pro Truck ด้วยมี Super Max คันนี้ด้วย
ครับผม
แล้วก็มี
เอ่อ เอ็น เอ F โฟ เนาะ
ครับ
แล้วก็เอ่อ ขับสี่อะครับ
ครับผมครับผม ครับแล้วก็จากที่ขับคันนี้มาค่อนข้างจะหลายปีเนี่ยปีนี้ใน Super Max ของอ่ารุ่นตัวของดีเซลอันนี้เนี่ย
ครับผม
มีความพร้อมมีความมั่นใจในการขับมันขนาดไหนครับปีนี้
ก็ความพร้อมความมั่นใจในการขับผมก็เต็มที่แล้วครับแต่ว่าก็คือมาซ้อมก่อนตอนนี้เรามาซ้อมกันแล้วเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยครับว่า
อืม
สมควรใช้แบบไหนดีก็กะว่าเอ่อวันที่ห้าที่หกนี้กะว่าให้ให้เอาเข้ารอบไป
ไปก่อน
ซื้อตั๋วบุรีรัมย์ก่อนก็โอเคแล้วครับ
อ่า แล้วเหลืออีกเจ็ดวันจะได้เต็มขนาดไหนเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาวัดกันในรอบสุดท้ายที่ตัวของ
ใช่ครับ
สนามช้างบุรีรัมย์
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามพวกเราชาวดีเซลด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในปีนี้มีหลายๆคันหลายๆอู่ที่ดังๆก็ทำรถเฟรมดีเซลมาวิ่งกันก็ไงก็ขอฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับผม
เชียร์ด้วยคนหนึ่งครับ แล้วไงเจอกันที่คลองห้าและบุรีรัมย์ครับผม
ขอบคุณครับ ครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับเอ็กซ์ครับครับ